ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI Lab นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เหตุการณ์นะครับ ในการใช้งานพอดีผม test load อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ด้วยหลอดไฟนะ จากแบตเตอรี่แพ็ค ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ แล้วเรามาดูกันว่า บี เอ็ม เอส มันตัดนะครับ ตอนนี้ บี เอ็ม เอส ผมตัดการทำงานไปแล้ว นะมาเช็คดูในส่วนของแรงดันนะครับ สามจุดสอง โวลต์นะครับ เซลล์แรก เซลล์ที่สอง สามจุดสอง โวลต์นะครับ เซลล์ที่สาม สามจุดหนึ่งเก้า นะครับ ต่างกันนิดหน่อย แต่เซลล์นี้นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับ แบตเตอรี่แพ็คที่ มีการติดตั้งเฉพาะ บี เอ็ม เอส นะครับ หรือ แบตเตอรี่แพ็คที่ ไม่มีการติดตั้ง บี เอ็ม เอส ก็จะเกิดขึ้นในลักษณะประมาณนี้ก็คือ จะมี ทั้งหมดสี่เซลล์อนุกรมกันอยู่ มันจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่ แรงดันแตกต่างจากเซลล์อื่นๆนะครับ คือลดลง ถูก discharge ถูกดึงออกไปใช้งานผิดปกติกว่าเซลล์อื่นๆ ซึ่งจะทำให้ บี เอ็ม เอส ตัดการทำงาน อันนี้คือกรณีที่ใช้ บี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าไม่ใช้ยิ่งน่ากลัวไปกว่านี้ก็คือ อ ถ้าเราดูเฉพาะแรงดันองค์รวมนะครับว่า รวมได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู แรงดันก็ได้ สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่พอเรามาเช็คดูตรวจสอบดูทีละเซลล์เราจะเห็นความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เกิดขึ้นกับแบตเตอรี่แพ็คที่ใช้ บี เอ็ม เอส และไม่ใช้ บี เอ็ม เอส นะครับ จะเกิดกรณีนี้ขึ้น แต่ถ้าใช้ บี เอ็ม เอส ก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของว่า ถ้าแรงดันแต่ละเซลล์มันต่ำผิดปกติหรือแรงดันรวมนะครับ ที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้ได้ สิบสอง โวลต์ กว่าๆนะครับ ตัวนั้น นะ มันก็จะตัดการทำงาน มันก็จะ save แบตเตอรี่แพ็คในระดับหนึ่งได้เหมือนกัน นะครับ แต่นะครับ มันก็จะทำให้บางคนบางท่านหงุดหงิด นะครับนะ เพราะว่าแรงดันมัน ยังอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ ซึ่ง มันยังใช้งานได้ต่อไป ยังยังได้อยู่นะครับ นะ แล้วทำยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขของผม แพ็คที่ มีการดึงกระแสสูงนะครับ มีการชาร์จที่กระแสสูง ถ้าเรียกทับศัพท์ไปก็คือมีการชาร์จที่กระแสสูง มีการ discharge ที่กระแสสูงนะครับ ก็จะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะ ก็คือเจ้าตัว Active Balance นะครับนะจะต้องติดตั้งตัว Active Balance เพิ่มเข้าไป อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาของผมนะ ที่ใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ก็จะต้องใช้วิธีการนั้นเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหา นะ บางท่านอาจจะมองแค่แรงดันรวมนะถ้ามองแรงดันรวมเฉยๆนะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรขึ้น นะ จนกว่า ชุดแบตเตอรี่แพ็คของเรานะครับ มันได้รับความเสียหายนะครับ ก็คือถ้ามันถูก discharge ออกไป แบบที่เรา เราไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้วัดในแต่ละเซลล์นะครับ อันนั้นพังแน่นอนนะครับ พังแน่นอน เพราะฉะนั้น นะวิธีการที่จะลดปัญหาในจุดนี้คือ ถามว่าไอ้เจ้าตัวความแตกต่างของแรงดันในแต่ละเซลล์ที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเปลี่ยนแบบ กระทันหันเลยเหรอมันจาก สามจุดสอง มันลดไปที่ สองจุดห้า เลยไหม มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ซึ่งการค่อยๆเปลี่ยนเนี่ย เราจะไปนั่งวัดนั่ง balance ตลอดเวลาที่ใช้งานมันมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นะครับนี่แบตเตอรี่มีอุณหภูมินะครับแบตเตอรี่มีอุณหภูมิเมื่อกี้ผมดึง กระแสออกไปที่ประมาณ สี่จุดแปด แอมป์ค่าความจุของเขา ห้าถึงหก แอมป์นะครับแพ็คนี้ก็ ถือว่า ดึงเกือบจะ หนึ่ง ซี นะครับเพราะนั้นก็ถือเป็นการดึงกระแสที่ ที่สูงนะครับนะจากที่ผมใช้งานนะนะ นะถือว่าดึงกระแสที่สูงนะครับ แต่ท่านไหนถ้าใช้งานที่กระแสต่ำเช่นแบตเตอรี่แพ็ค ห้า แอมป์เราดึงแค่ หนึ่ง แอมป์นะสอง แอมป์หรือแค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ เราเราจะไม่เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ใช้ดึงกระแสต่ำอาจจะ อาจจะมองข้ามในส่วนของเจ้าตัว Active Balance หรือวงจร Balance นะครับไป นะเพราะว่ามันยังไม่เกิดปัญหาแต่ท่านไหนที่ใช้แล้วมันเกิดปัญหา นะครับก็จะต้องหาวิธีการเข้ามาช่วยแล้ว นะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แทนที่จะเอาเงินไปซื้อ Active Balance ท่านก็เพิ่มค่าความจุเข้าไป นะมันก็จะเป็น ที่ถ้าเป็นระบบ สี่ เอส สอง พี มันก็จะเป็นที่ สิบ แอมป์แล้วหรือ สิบสอง แอมป์ถ้าแบตเตอรี่แพ็คนั้นถ้าแบตเตอรี่แต่ละเซลล์นั้นมีค่า ความจุที่ หก แอมป์นะครับ ก็จะเป็นถ้า สอง พี ระบบ สอง พี อัน อันนี้กล่าวถึงเฉพาะท่านไหนที่ทำความเข้าใจระบบ P ระบบ S มาแล้วนะครับนะอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นะ พอค่าความจุมันเยอะขึ้นเราก็จะดึงแค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ซี ไม่ถึง หนึ่ง ซี ปัญหานี้ก็จะลดลงไปได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน นะครับนะเพราะว่ามันก็จะเป็นการดึงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของค่าความจุ นะครับแบตเตอรี่ของเราก็จะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้น หรือเกิดแต่จะเกิดน้อยจะค่อยๆเกิด นะครับแต่วิธีการที่ผมใช้นะ นะ ก็คือติดตั้ง Active Balance เข้าไปแล้วก็เพิ่มค่าความจุเข้าไปได้ยิ่งดีนะครับยิ่งดี นะก็ก็ลองเลือกวิธีการดูนะครับว่าท่านจะเพิ่ม Active Balance เข้าไปหรือว่าจะเพิ่มค่าความจุนะครับให้เป็น ค่าความจุที่สูงขึ้นนะการดึงกระแสใช้งานปกติของเราก็ จะเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ในในการดึงดึงกระแสไปใช้งานนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าติดตั้ง Active Balance นะครับมันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดมากกว่านะครับนะ Active Balance นะครับ มันจะช่วยยังไงนะครับนะเพราะบางท่าน อาจจะใช้งานแบตเตอรี่แพ็คพวกนี้อยู่นะครับ ในส่วนของเจ้าตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยมันจะมี วงจร balance ภายในนะครับเราดูจากสายพวกนี้ได้นะครับนะ มีวงจร balance ภายในแต่ว่ามันน้อยนะครับมันน้อยนะอยู่ในระดับ อาจจะ สี่สิบห้าสิบ มิลลิแอมที่ที่แถมมานะครับมันเป็นวงจร balance ที่แถมมา ภายในตัวเจ้าตัว บี เอ็ม เอส นะครับเพราะฉะนั้น การทำงานของเขาการ balance ของเขามันก็จะ balance ที่กระแสต่ำ แต่ว่าการใช้งานของเราดึงกระแสสูงนะมันจะไม่สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงใช้งานที่กระแสสูงชาร์จที่กระแสสูงเราก็ต้องเพิ่ม วงจร Active Balance เข้าไป นะเพื่อช่วยเคลียร์ปัญหาในจุดนี้นะครับ อันนี้กรณีที่ใช้วงจร บี เอ็ม เอส และวงจร balance เข้ามาช่วยนะครับแต่ท่านไหนที่ใช้เพียวๆเลยนี่ ผมว่า เจอปัญหาแน่นอนนะครับแบตบวมแน่นอนนะครับนะ เรา ต้องลองนะครับต้องลองนะก็ เป็นข้อมูลมาแชร์กันก็แล้วกันนะครับ นะจากที่ผมใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์มัน มันมันมันแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้นะครับนะแบตเตอรี่แพ็คของผมสองร้อย สองร้อย แอมป์อาวนะครับนะ ผมติดตั้ง Active Balance เข้าไปก็คือเจ้าตัว ห้า แอมป์นะครับ ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาได้ ในระดับที่ ใช้งานมา ตั้งแต่ปี สอง สองพัน สิบแปด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ณ ขณะนี้ก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับ นะวันนี้ก็วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม หรือ สองห้าหกหก ปัจจุบันนี้ผมก็ยังคงใช้แบตเตอรี่แพ็คชุดเดิม นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำการ balance ใหม่นะ ไม่ได้ทำการ balance ใหม่ใดๆทั้งสิ้น ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับนะถามว่าแรงดันเนี่ย ในแบตเตอรี่แพ็คที่ผมใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ก็ลองย้อนกลับไปดูก็แล้วกันนะครับ มันจะมีคลิปอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมกลับไปที่บ้านสวน นะตัวนั้นผมก็จะไปถ่ายทำแล้วก็ ไป ดูนะครับระบบนะครับ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยใช้ทุกวันไหมใช้ทุกวันชาร์จทุกวันนะครับ เพราะมันคือระบบโซลาร์เซลล์ นะมันคือระบบโซลาร์เซลล์นะหลักๆผมก็ใช้กับตู้เย็นเครื่องซักผ้า นะครับ แต่ว่าจะ standby ในช่วงกลางวันนะครับ ในช่วงกลางวันช่วงกลางคืนก็จะเป็นแค่ระบบแสงสว่างนะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์นะที่ใช้กับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านไหนสงสัยอะไรยังไงก็ อาจจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับนะ นะแต่ถ้า ใช้ เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ ไม่มี บี เอ็ม เอส ไม่มี Active Balance อันนี้ผม ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ ถ้าถามผมผมไม่แนะนำให้ใช้เฉพาะแบตเตอรี่เหมือนแบตเตอรี่ตะกั่วกรด นะครับ เพราะว่า โอกาสเสี่ยงนะครับ พังสูงมากนะครับนะ ถ้าไม่มี บี เอ็ม เอส หรือไม่มี Active Balance เลย อันตรายนะครับ อันตราย นะ มันก็ไม่ถึงขั้นระเบิดหรอกครับ แต่ว่า แบตเตอรี่มันจะพัง ถ้าเซลล์เล็กอย่างเงี้ย เซลล์ละ หกสิบ เก้าสิบ บาท ร้อยกว่าบาทต่อเซลล์นะครับ มันก็ยังพอรับได้ นะ แต่ถ้าเซลล์มันโตขึ้นมาเซลล์ละ พัน พันห้านะครับนะ สองพัน สามพัน นะ ถ้าค่าความจุมันเยอะๆนะครับ มันก็จะทำให้เราต้องหยุดชะงักนะครับ ในการใช้งานนี่แค่แค่พังแค่เซลล์เดียวนะครับ นะ เพราะว่ามันอนุกรมกันอยู่ มันต่อเป็นลำดับกันอยู่นะครับ ถ้าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งพัง การใช้งานนะครับ ก็จะต้องหยุดไป นะ จนกว่าเราจะมีเซลล์แบตเตอรี่มาเปลี่ยนเข้าไป นะ แพ็คนี้มันถึงจะใช้ได้นะครับนะอันนี้เป็นระบบ สี่ เอส นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต นะ ก็ท่านไหนมีวิธีการหรือมีเหตุการณ์ยังไงก็ ลองมาพูดคุยกันนะครับนะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้ นะครับ หากผม เป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอนะครับ ผมก็ สามารถมาตอบคำถามตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอันไหนยังไม่เจอก็ ขอไปทดสอบทดลองนะตามเงื่อนไขที่ ท่านสมาชิกนะครับ หรือท่านผู้ชมนะสอบถามเข้ามาก่อน นะครับ เพราะว่าการที่จะได้มาซึ่งคำตอบ มันต้องผ่านการใช้งานก่อนนะครับ มันต้องผ่านการใช้งานก่อน นะ ถ้าเป็นการเดาสุ่มก็มีโอกาสผิดพลาดเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ